ฉันยังรอ รักเอ่ยแม้นานมาไม่เคยจาง ใจนี้ยังคง
มาสายแค่ห้านาทีเอง อยากตังหนูเลยพี่หนูมาสายแค่ห้านาทีเอง พี่ ไม่ได้หรอก ถ้าเลทหนึ่งนาทีอ่ะกฎก็ต้องเป็นกฎนะ ถ้าเกิดว่าพี่จ๋าให้เราไปอ่ะแล้วคนอื่นเขาจะมองพี่ยังไงอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้จริง ๆ เอาเอางี้แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะบอกวิธีมูให้แล้วกันถ้าเราเจ็บป่วยแบบเนี้ยว่าทำยังไงอ่ะมันถึงจะหายนะ <laughs> สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เจ็บป่วยนะคะ จะบอกว่าต้องมูที่นี่เลยค่ะ เพราะว่ามูปุ๊บนะคะ หายปั๊บเลยค่ะ แต่ว่ามีเงื่อนไขนะคะ บางคนเนี่ยต้องมาไหว้นะคะ ถึงเจ็ดถึงแปดครั้งนะคะ ถึงจะหายเป็นปิดทิ้งเลยนะคะ นั่นก็คือวัดพระพุทธฉายนะคะ วัดนี้มีความเก่าแก่มายาวนานกว่า สี่ร้อย ปีแล้วค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะ จุดเด่นที่เราไปไหว้กราบสักการะนะคะ ก็จะเป็นรอยเท้าพระพุทธบาทและพระพุทธฉายค่ะ เด่นๆนะคะในการขอพรนะคะ เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครอยากมีลูกนะคะ แนะนำเลยค่ะ ให้มาไหว้กราบสักการะที่นี่ได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะเมื่อเราเข้าบริเวณวัดแล้วนะคะ เราก็จะพบกับบันไดนาคนะคะ ที่จะพาเราขึ้นไปกราบไหว้พระพุทธฉายค่ะ ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณผาหิน มีลักษณะเป็นรอยสีแดงๆจางๆ ที่มีความเชื่อว่าเป็นเงาของพระพุทธเจ้า ตำนานกล่าวไว้ว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดนายพรานนะคะ จงสำเร็จเป็นพระอรหันต์เมื่อพระองค์เสด็จกลับนายพรานเนี่ยจึงทูลขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเอาไว้เคารพบูชานะคะ พระพุทธเจ้าจึงได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้ประทับเงาของพระองค์ไว้ที่ผาบนภูเขานี้นะคะ นั่นก็คือรอยพระพุทธฉายที่เราเคารพบูชาในปัจจุบันนั่นเองค่ะไงบ้างคะสำหรับสายมูนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่าจะไปมูที่ไหนนะคะ พี่จ๋าแนะนำมูที่นี่เลยค่ะ วัดพระพุทธฉาย วัดสวยไกลกรุงเทพค่ะ สำหรับแม่คนไหนนะคะ ที่ติดปัญหาอะไรในการออกรถหรือว่าอยากปรึกษาเคสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุงานน้อยติดแท็กซิ่งไม่มีคนค้ำรับเงินสดไม่มีประกันสังคม สามารถที่จะส่งรายละเอียดนะคะ มาที่ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊จ๋าจะทิ้งลิงก์ add ไลน์ไว้ให้นะคะซื้อรถที่ไหนนะคะ ก็เหมือนกันแต่ว่าถ้าอยากได้รถดีๆสักคันนะคะ นึกถึงพี่จ๋าเฉลิมชัยรถบ้านได้เลยค่ะ